สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีมีนดูดวงช่วง 6 กันยายนถึง 4 ตุลาคม 67 ในแง่มุมของการงานการเงิน ความรักตัวเลขโชค และเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจ รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของจิตใจของคนมีน จิตของชาวมีนในช่วงนี้มักจะเป็นจิตแนวแบบเป็นผู้นำมีความเป็นหัวหน้า มีความเพียรเป็นเลิศ มีความทะเยอทะยานที่ดี แต่ว่ารักอิสระและรักเกียรติรักศักดิ์ศรีอย่างที่สุดอีกด้วย มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ มีความจริงจังและใจคอกว้างขวางมากๆ แต่ก็รักความหรูหราอีกด้วย และมักจะพยายามคิดที่จะเติมเต็ม หรือทำให้สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันยังขาดอยู่เนี่ย มันให้พอดีพอดีสักทีหนึ่งนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าบางครั้งคุณอาจจะประสบความสำเร็จด้านการเงินไปแล้วก็จริง เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังรู้สึกว่า ไม่มีเวลา หรือ คุณต้องการที่จะสบายๆแบบนับเงินสบายๆคุณอาจจะมีความคิดที่จะทำอะไรก็ได้นะครับ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณสบายไปทั้งชาติโดยไม่ต้องทำงานหรือไม่ต้องเหนื่อยอะไรอีกแล้วก็เป็นได้นั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของตัวตนของชาวมีน ชาวปลาว่ายทวนน้ำนั้น มีความต้องการอย่างสูงมากๆนะครับ ในเรื่องของต้องการเปลี่ยนสภาพสังคมที่คุณอยู่และผลประโยชน์ในระยะยาวของคุณอีกด้วย คุณอาจจะมีเป้าหมายบางประการนะครับ เพื่อทำให้ผลประโยชน์ของคุณเนี่ยมันเป็นไปอย่างที่คุณปรารถนาและต้องการมากกว่าในณปัจจุบันอีกด้วยนั่นเอง มาดูในเรื่องของพรสวรรค์ความสามารถพิเศษของชาวมีน สิ่งดีๆของคุณในช่วงเวลานี้ก็คือการที่คุณพยายามที่จะหาจุดสมดุล หาจุดลงตัวของผลประโยชน์ในระยะยาวอย่างที่คุณปรารถนานั่นเองนะครับ โดยคุณวางเป้าไว้ว่านะครับ คุณจะต้องมีผลประโยชน์มีรายได้จากหลายช่องทางนะครับ เพื่ออยู่ได้ในอนาคตอย่างมั่นคงสุดๆนั่นเอง โดยชีวิตของคุณนั้นไม่ต้องทำอะไรมากมาย และสบายมากกว่าในปัจจุบันนั่นเองนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับ ชาวมีนถ้าถามว่าทำได้ไหม ก็มีโอกาสที่จะทำได้อยู่ในกำมือของคุณนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการงานสำหรับชาวมีน การงานของคุณนั้นนะครับ มักจะมีปัญหาเรื้อรังหรือคาราคาซังหรือที่ทำให้คุณเบื่อหน่ายก็คือเรื่องของกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ กลุ่มลูกค้าต่างๆเนี่ยที่มีกำลังซื้อที่มันเปลี่ยนแปลงไป หรือไม่ได้อย่างที่คุณต้องการนั่นเองนะครับ ฉะนั้นคุณจึงอยากที่จะสลัดภาพแห่งความตกต่ำไปให้หมดนั่นเองนะครับ และพยายามที่จะ เอาเขาเรียกว่าเอาจุดอ่อนหรือเรื่องที่มันยังทำไม่สำเร็จเนี่ยเรื่องนี้แย่ออกไปให้หมดนั่นเองนะครับ และคงไว้ในเรื่องของจุดแข็งของธุรกิจของคุณที่ยังดีอยู่เนี่ยเพื่อต่อสู้ต่อไป และปูทางสู่อนาคตที่มันถูกต้องถูกจังหวะ และเติบโตในทางที่มันโอเคมากยิ่งขึ้นนั่นเอง หรือพูดง่ายๆว่ามันยังมีธุรกิจบางตัวนะครับที่สำเร็จเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับและคุณยังมองว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องมีการเขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงโครงสร้างในเรื่องของการทำธุรกิจตัวนั้นๆนะครับโดยพยายามที่จะคงจุดดีไว้นะครับและกำจัดจุดอ่อนของสิ่งนั้นๆนั่นเองนะครับและขยายตัวไปสู่ความสำเร็จจงได้นะครับแต่ก็ยังมีธุรกิจบางตัวนะครับตัวอื่นนะครับที่คุณทำสำเร็จมาแล้วนั่นเองนะครับและสร้างผลกำไรได้ในระยะยาวนั่นเองนะครับและคุณก็ภูมิใจในสิ่งเหล่านี้อีกด้วยนั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของชาวมีนคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้การงานของคุณนั้นนะครับประสบความสำเร็จในระยะยาวนะครับเป็นประเภทแบบได้น้อยๆแต่ว่าได้เรื่อยๆแต่มั่นคงดีกว่า ที่ต้องมานั่งกดดันและเครียดกับหลายๆอย่างอีกด้วยนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการเงิน เรื่องเงินสำหรับชาวปลาว่ายทวนน้ำนั้นนะครับ มันอยู่ในเกณฑ์ลักษณะว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้จะได้นะครับแต่ว่ารายได้ของคุณมาแบบเรื่อยๆโดยอิงผลประโยชน์กับกลุ่มผลประโยชน์รายย่อยๆหรือตัวแทนจำหน่ายรายย่อยๆซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งคุณไม่จะต้องเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของจุกจิกต่างๆแม้ว่าจะได้เงินมาเรื่อยๆแต่คุณก็จะต้องมีความกดดันหรือจะต้องดูแลอยู่ตลอดเวลาอีกด้วยนะครับและรายรับเนี่ยที่ได้มาเรื่อยๆเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของเงินหมุนเวียนระยะสั้นๆเนี่ยนะครับถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าจากอดีตที่ผ่านมานั้นนะครับคุณทำมาดีแล้วนั่นเองนะครับมันจึงส่งผลบวกต่อณปัจจุบันนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าเงินสดในมือของคุณนั้นนะครับที่คุณคิดอยู่เนี่ยหรือที่คุณวางแผนระยะยาวเนี่ย มันยังไม่ได้อย่างที่คุณปรารถนาและต้องการนั่นเองนะครับคุณรู้สึกว่า มันน้อยจนเกินไปนั่นเองนะครับกับความเหนื่อยที่คุณแลกมากับความอดนอนกับความ ทุ่มเทที่คุณมาเนี่ยคุณมองว่า มันต้องได้มากกว่านี้สิคุณอยากได้มากกว่านี้นั่นเองนะครับและคุณอยากเหนื่อยน้อยลงกว่านี้อีกด้วยนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของชาวมีนคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้การเงินของคุณเนี่ย ส่งความสำเร็จมาให้คุณมากกว่านี้ และส่งผลบวกต่อชีวิตความเป็นอยู่และสังคมมากกว่านี้จะได้หรูหรามากกว่านี้มีบ้านช่องใหญ่โตมากกว่านี้นั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนหัวใจของคุณนั้น ผู้คุณนั้นโดดเด่นในความรักที่ดีก็เพราะว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีชื่อเสียงมากขึ้น อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมีความหรูหราในครอบครัวและชีวิตและทรัพย์สินมากยิ่งขึ้นเพียงแต่ว่าความหวานชื่นต่างๆเนี่ย มันลดน้อยลงมันไม่ได้อย่างใจคุณเท่าที่คุณต้องการ สาเหตุส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามัวแต่หาเงินมัวแต่สร้างผลประโยชน์มัวแต่พะวงกับอนาคตที่มันสวยหรูของคุณในระยะยาวนั่นเองครับมันจึงมีเวลาน้อยลงไปในเรื่องที่จะสร้างความหวานชื่นสร้างความสดใสในชีวิตครอบครัวในเรื่องของการทำบ้านนั่นเอง แล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนล่ะครับที่ชาวมีนปรารถนาและต้องการคำตอบก็คือ คุณอยากให้ความรักของพวกคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ปลอดปัญหาไม่มีอะไรน่าห่วง อะไรที่มันเคยเป็นปัญหาเนี่ย ก็อย่าให้ปัญหามันลุกลามขึ้นมาอีกหรืออะไรที่มันเป็นจุดดีเนี่ยที่ประคับประคองชีวิตคู่เนี่ยก็ให้มันอยู่ตลอดไปอีกด้วยประมาณนี้นั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณพวกเขามักจะมอง ชาวปลาว่ายทวนน้ำว่าเป็นประเภทแบบ โดดเด่นในเรื่องของการลงทุนโดดเด่นในเรื่องของการหมุนเงินโดดเด่นในเรื่องของการเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะครับเพื่ออะไร เพื่อสร้างความสำเร็จและมั่งคั่งให้กับครอบครัวของตัวคุณเองนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าพวกเขาทึ่งในความทุ่มเทที่ชาวมีน มีให้ต่อครอบครัว นั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของโอกาสและโชคลาภของชาวมีน โชคลาภของคุณมักจะเกิดจากการที่คุณมีเพื่อนฝูงเยอะและเพื่อนฝูงนั้นเหล่านั้นนะครับมักจะช่วยเหลือเรื่องของการเงินของคุณได้เป็นอย่างดีนะครับรวมถึง คุณสามารถที่จะวางแผนหาเงินจากหลายช่องทาง หาเงินจากหลายๆตัวเนี่ยเพื่อมา support คุณทำให้ชีวิตของคุณเป็นไปอย่างที่คุณต้องการนั่นเอง รวมถึงคุณมีเป้าหมายที่มันแจ่มชัดชัดแจ้งและชัดเจนที่จะทำที่จะมีรายได้อย่างที่คุณปรารถนาอีกด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่า เป้าหมายของคุณชัดมากและคุณทำมันอย่างเต็มที่ทำมันอย่างไม่ท้อไม่ถอยอีกด้วยนั่นเองเป็นแนวแบบว่าฝันให้ไกลและไปให้ถึงนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของตัวเลขนำโชคได้เด่นสำหรับชาวมีนก็คือเลข 5 เลข 1 และเลข 8 ก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีมีนดูดวงช่วง 6 กันยายนถึง 4 ตุลาคม 67 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ